ครับใกล้ถึงวันตัดสินตอนนี้ตื่นเต้นไหมครับความรู้สึกเรา
ก็ปกตินะครับ เพราะว่าเราก็รอวันที่ 31 ตุลาคมนี้ ก็นานแล้ว
อืม
ครับ หลังจากที่เรา สืบพยานเสร็จสิ้นก็ใช้เวลาอีก 3 เดือนกว่าจนไปถึงวันที่ 31 ตุลาคม
อืมแล้วลุงพลได้เข้าไปฟังการสืบพยานนี่บ่อยไหมครับ
ไปทุกนัดครับ
อืม
เพราะว่าศาลท่านต้องสืบต่อหน้า จำเลย
อืม บ่อยเลย แล้วเท่าที่ฟัง แนวทางต่างๆรวมทั้งการปรึกษาทนายก็แล้วแต่เนี่ย มั่นใจขนาดไหนว่าเราสามารถหักล้างพยานโจทก์ได้
คือทุกอย่างมันอยู่ในชั้นพิจารณานะครับลุงป้าเองก็ไม่ได้ไปก้าวล่วงตรงนี้ ขึ้นอยู่กับดุลพินิจของศาลท่านจะ วิเคราะห์แล้วก็วินิจฉัยครับ
แต่ฟังแล้วก็ เรามั่นใจไหมครับเอาตามความรู้สึก
ก็เราสืบตาม ความเป็นจริงทั้งหมด พยานที่นำมาส่วนใหญ่ก็จะเป็นพยานผู้เชี่ยวชาญ
ฟังแล้วมีจุดไหนที่ว่าเอ๊ะตรงเราพอได้ลุ้นเนี่ยครับว่าเอ๊ะพยาน ต่างๆที่เขามีไม่น่าจะเอาผิดเราได้
คือหลักๆคดีนี้ ก็อย่างที่เป็นข่าวนะครับ เพราะว่าลุงป้าเอง สู้เรื่องเครื่องซินโครตรอน ที่ลุงรู้ ครับแล้วก็ได้ มีผู้เชี่ยวชาญต่างๆเข้ามา เบิกความทั้งหมดก็อยู่ในชั้นพิจารณานี้
ก็ณตอนนี้ก็คือไม่ได้กังวลใจอะไรก็ คือเป็นวันที่เรารอคอยด้วยซ้ำว่าเราจะได้แบบเคลียร์ทุกอย่าง
คือก่อนที่จะมีการสืบพยานก็มีกังวลใจอยู่แต่พอหลังจากที่ สืบพยานเสร็จสิ้นหมด ทุกปาก เราก็ต้องรอวันที่ 31 ตุลาคมเท่านั้น
ก็มีคนตั้งข้อสังเกตว่าข้อพิรุธหนึ่งที่ว่านำมาสู่ว่าลุงพลเป็นที่จับตาก็อย่างเช่น ที่ว่าไปบอกว่าไปพบน้องชมพู่ก่อนที่ว่าตอนนั้นยัง มีคนรู้เรื่องตรงนี้ในชั้นสืบพยานเนี่ยเรา มีการต่อสู้กันเรื่องนี้ครับ
พบก่อนและหลังใช่ไหม
แต่ว่าไปเจอ
ลุงอันนี้ ขออนุญาตนะคะ
เดี๋ยว
ทนายท่านพูดดีกว่านะลุง
ไม่ เรื่องเดี๋ยวถามคุณป้าแตน
เพราะว่า ใช่
เรื่องอะไรนะครับประเด็นอะไรนั้น
เกี่ยวกับที่ว่ายังไม่มีใครรู้เรื่องแต่ว่าไปบอกกับพระก่อนนะครับแล้วก็ลุงพลก็บอกว่า
ลุงก็ยังยืนยันอยู่นะว่า
ได้ อืม
พระอาจารย์บุญมาท่านจำเวลาคลาดเคลื่อน
อืมอืม
เพราะวันที่ลุงขึ้นไป รับพระ
อืม
ครูบารัตน์
อืม
ลุงยังไม่รู้เรื่อง
อืม
ครับแล้วก็คนที่อยู่บนวัดยังไม่มีใครรู้เรื่อง ครับ
อืม ก็คือป้าแตนเป็นคนบอกใช่ไหมครับณตอนนั้น
ลุง ลงมาจาก วัดถ้ำผาแอกหลังจากรับครูบารัตน์ขึ้นรถยนต์ลงมาแล้ว ถึงได้รู้ตอนที่ป้าแตนขับรถจักรยานยนต์ลงมาจากบ้านแม่น้อง คือเป็นช่วงนั้นที่ทุกคนเริ่มจะรู้ว่า น้องชมพู่หายตัว ส่วนพระอธิการบุญมาเนี่ยลุงไม่รู้หรอกว่า จะมีชาวบ้านคนอื่นขึ้นไปหาท่านหรือเปล่า
ก็คืออยู่กับช่วงเวลาเนาะว่าท่านอาจจะจำผิดนะครับ
ครับ ครับ
เดี๋ยวขอ สัมภาษณ์ป้าแตนด้วยได้ไหมครับ
ได้ค่ะได้
ป้าแตนครับไอ้ล่าสุดที่คุยกันกับแม่น้องชมพู่นี่นานหรือยังครับ
ประมาณ2-3 ปีที่แล้ว
อ๋อโอกาสที่จะ
หลังจากเกิดเหตุก็ไม่ได้คุยกัน
โอกาสที่จะกลับมาคุยกันนี่ยังเป็นไปได้ไหมครับหรือว่าต้อง เกี่ยวกับพรุ่งนี้ด้วยเหมือนกันว่าคดีจะออกมายังไง
ถ้าจะคุยกันเนี่ยก็ไม่แน่ใจนะเพราะว่า
อืม อืม
เรื่องราวที่เราเจอมามันก็จะเยอะเหมือนกันอันนี้มันก็อยู่ทางความรู้สึกเนาะแต่เรื่องวันพรุ่งวันที่31เนาะ31ก็
อืม อืม
เราก็ต้องรอฟัง
อืม
ศาลเพื่อนจะ ตัดสินยังไง
อืม คืออาจจะไม่ได้คุยกันต่อหน้าแต่ว่าถ้าให้พูดผ่านสื่อนะอยาก ฝากบอกฝากคุยถึงน้องแม่น้องชมพู่ยังไงครับผม
ฝากถึง
อืมอืม นะที่ว่าเป็นพี่น้องกัน ไม่ว่าจะแง่มุมไหนก็ได้
ก็ อยากจะบอกว่า
อืม
พี่และพี่เขยไม่ได้ทำ
อืม
การที่จะเชื่ออะไร จะเชื่อเจ้าหน้าที่หรือจะเชื่ออะไรเนี่ย
อืม
ก็ควรที่จะ
อืม
มองหลักความเป็นจริงด้วย อะไรที่ ยังไม่เห็นด้วยตาตัวเองว่าพี่กับพี่เขยทำ ก็ให้ใช้เหตุผลดูเอาคือแบบ คือมันพูดความรู้สึกของป้าเนี่ยยากนะแต่ป้าจะพูดถ้าพูดได้จริงๆคงจะหลัง31นั่นแหละ
อืม ครับ แน่นอนว่าไม่มีใครรู้ดีที่สุด รู้ดีที่สุดเหมือนกับลุงป้าเพราะฉะนั้นในสิ่งที่ว่าในสำนวนหรือว่าใครวิพากษ์วิจารณ์ก็แล้วแต่เนี่ย
ใช่ค่ะ
ถ้ามันผิดจากเอ้ย สิ่งที่เราประสบเองเรารู้สึกไงบ้าง ว่าเอ้ยทำไมไปมันออกมาแบบนั้นอย่างนั้น
อันนี้ก็มันก็ผ่านมาทั้งหมดทั้งมวลแล้วเนาะทุกอย่างเข้าสู่กระบวนการหมดแล้วเรารอแค่ฟังคำตัดสิน
อืม อืม ครับ
อะไรหลายอย่างเนี่ยคือเราได้ฟังในศาลแต่ต้นจนจบ เพราะฉะนั้นเนี่ย คือมันก็พูดอะไรมากไม่ได้เรารอฟังคำตัดสินดีกว่า
ครับ อืม แต่ก็ ฟังพยานในฝ่ายเราแล้วก็ป้าแตนโดยป้าแตนเองเนี่ยมั่นใจไหมครับว่า
ทนายท่านทำงานเต็มที่ค่ะ
ไม่น่าจะมีหลักฐานอะไรอืม
ทนายทำงานเต็มที่แล้วก็
อืม
ทุกอย่างก็คือเข้าสู่กระบวนการจบเสร็จสิ้นแล้ว
อืม
รอแค่ฟังคำตัดสินเพราะฉะนั้นเราจะพูดอะไรไปก่อนไม่ได้หรอกเพราะว่า
ครับ
ทุกอย่างมันก็คือวันที่31รอฟังวันเดียวเลยดีกว่าค่ะ
โอเคครับขอบคุณทั้งสองครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ส่วนประเด็นที่สื่อถามว่า บรรดาแม่น้องกับลุงป้าจะคุยกันไหมเนี่ย ถ้าช่อง 9เคยติดตามข่าว
อืม
จะมี ข่าวช่องหนึ่งที่ลงพื้นที่
อืม
เพื่อที่จะให้ลุงกับป้าและบรรดาญาติๆมานั่งเคลียร์กัน
อืม
แต่ปรากฏว่าทางฝ่ายแม่เขาไม่อยู่ร่วมด้วย มันก็เลยไม่มีการที่จะพูดคุยกันตอนนั้นครับ
ไม่ได้เกิด
แต่ถ้าเกิดว่าจะมีการ มาพูดคุยกันผ่านสื่อเนี่ย ผมคิดว่ามันเป็นไปไม่ได้ เพราะทางนู้นเขาไม่ยอมที่จะเข้ามา
อืม
ตอนนั้น ซึ่งลุงก็เตรียมพร้อมกับป้าตอนนั้น พอลุงจะเข้าไปร่วมรายการปุ๊บทางนู้นเขาก็บ่ายเบี่ยงว่าไม่อยากเข้าร่วมรายการ
ซึ่งเราก็พร้อมตลอดอยู่แล้ว
พร้อมมาตั้งนานแล้วครับ
นี่
พร้อมก่อนที่จะ มีคดีความด้วยซ้ำไป
ก็เอาง่ายๆเลย ถ้าคนที่เจอเหตุการณ์อย่างเราเนี่ย ถ้าจะเข้ามาคุยกันจริงๆทำใจลำบากไหม ถ้าจะเจอกับนักข่าวอย่างเงี้ย จะคุยกันได้ไหม
อันนี้คดีที่ 31จะเป็นคดีที่4แล้วเนาะแล้วยังมีคดีอะไรที่เหลือไหมครับที่เกี่ยวกับเรื่องนี้
คือก็
อ๋อ
สื่อก็พยายามที่จะสอบถามเกี่ยวกับ ข้อหาหรือว่าคดีที่ผ่านๆมาของผมนะ เกี่ยวกับลูกป่าอะไรต่างๆ มันก็ คดีต่างๆมันผ่านพ้นไปหมดแล้ว ระยะเวลาที่ศาลกำหนด
เหลือคดีเดียว
ทุกอย่างมันก็ผ่านพ้นหมดแล้ว การรอลงอาญาหรือว่า ควบคุมประพฤติทุกอย่างมันผ่าน ตามคำพิพากษาหมดแล้ว
เหลือคดีเดียวนี่แหละค่ะ
ครับมีคดีเดียวเนี่ย
ก็เหลือคดีนี้อืม
ใช่ คือที่ผ่านมาเขาพยายามที่จะ เร่งเร้าเรื่องคดีต่างๆ ซึ่งก็มีการสืบ ตามขั้นตอนต่างๆ จน ลุงก็ มีโทษต่างๆรอลงอาญาต่างๆ แล้วก็คืออย่างว่าคือมันสืบมายาวจนเวลามันผ่านไปเยอะ แล้วมันก็เลยกำหนดตรงนั้นไปหมด
โอเคเดี๋ยวรอนางรำมา
ครับครับเตรียมงานนะครับ
ครับ ขอบคุณครับ
นะครับ
ขอบคุณมากนะคะขอบคุณมากค่ะ
MCOT นะครับ MCOT ช่อง 9 นะ MCOT HD Channel นะครับผม
แต่ถ้าเป็นเบอร์ส่วนตัวของเราเราไม่ค่อยกล้าให้